วันนี้นะคะ ก็ จะมาอัปโหลดไฟล์เนาะก็คือช่วงที่ผ่านมานะคะได้มีโอกาสไปเที่ยวไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างเนาะรวมถึงการทำงานนอกสถานที่นั่นนะคะ ก็เลยคิดว่า อยากจะทำคลิปวิดีโอนี้นะคะเพื่อ มาดูเนาะว่าคลิปวิดีโอที่ผ่านมา เราเริ่มทำกันตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็มีคลิปอะไรบ้างนะคะที่ปังๆเนาะ คลิปวิดีโอของพิมพ์เริ่มตั้งแต่9ปีที่แล้วนะคะที่อัปโหลดไฟล์การ สอน เนาะการทำคลอดในโรงพยาบาลนะคะการทำคลอดฉุกเฉินเนาะโดยแพทย์นะคะ ค่ะ แล้วก็คลิปที่2นะคะก็จะเป็นคลิปที่ไปเที่ยวพัทยานะคะ ก็คือ จะเป็นไอศครีมลีลาเนาะ โอเค แล้วก็มี คลิปของน้องแมวนะคะ อันนี้เป็นแมวที่พิมพ์เลี้ยงไว้เนาะ แต่ตอนเนี้ย ชื่อมอมแมมเนาะแต่ตอนนี้ก็คือน้องไม่อยู่แล้ว ไม่ใช่ตายนะคะก็คือหาไม่เจอเลย ทำหมันให้น้องแล้วแล้วก็น้องชอบเที่ยวมากเลยแล้วก็หายไปเลยเมื่อก่อนนี้อยู่บ้านพัก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนาะเวลามาทำงานน้องก็จะมาอยู่ด้วย นี่หลับปุ๋ยในตะกร้าเลย โอเคคลิปนี้น่ารักมากเลยเนาะ เรียบร้อย ก็คลิปที่แบบ เยอะๆอีกคลิปหนึ่งนะคะแบบคนดูเยอะมากๆแต่ว่าโฆษณาไม่เข้าสักทีเนาะ ก็จะเป็น คลิป นี่ไงคลิปสวดมนต์นะคะ สัมปจิชามิ แล้วก็
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้
อัดคลิปของหน้าจอเนาะ ของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเนาะ โอเค แล้วก็ เป็นคลิปที่สวดมนต์ออนไลน์นะคะแล้วก็ อีกคลิปหนึ่ง ก็จะเป็นคลิป ไม่ใช่คลิปไลฟ์สดนะ อีกหลายๆคลิปเลย ก็จะเป็นคลิป รถนำเที่ยวในวัดท่าซุง แค่นี้เป็นเหมือน shortcut เนาะ แต่รู้สึกว่าคือ ยอดวิวเยอะมากเลย สำหรับพิมพ์นะ ยอดวิวเยอะ แล้วก็มีคนมากดไลค์เยอะด้วยเนาะ ต่อไปก็เป็นคลิปวิดีโอของปราสาททองคำ วิหารทองคำเนาะ อันนี้เดินพาเข้าไป พาเข้าไปดู สวยมากเลยข้างใน ชอบมากเลย ก็จะเป็นคลิปหนึ่ง คลิปทำอาหารในที่ทำงานเนาะ คลิปนี้ แล้วก็ต่อๆ มา ก็ไม่มีคลิปไหนที่จะดังอีกเลย แล้วก็มีคลิปที่ไม่มีคนดูเยอะแยะมากมาย โอเค จากนั้นก็เป็นคลิปที่ไปเที่ยวเนาะ งานกาชาดเมื่อต้นปีที่ผ่านมา จากนั้นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ดังก็คือน้องแมว
พิมพิชาและแมวของเขา
น้องแมววัดนะคะ อันนี้ก็ดังเหมือนกัน จากนั้นก็ไม่มีอะไรอีกเลย ก็เป็นคลิปของน้อง คลิปเหมือนคลิปสั้นอะของน้องนักศึกษา โอเค หมดละ ต่อไปคลิปเที่ยวคาเฟ่ในจังหวัดแพร่ อันนี้ก็ยอดวิวเยอะเหมือนกัน แล้วก็คลิปขนมร้านโปรด ข้าวตังจอมพล แล้วก็คลิปนำรูปมาทำคลิปนะคะ เที่ยวอยุธยาเนาะ จากนั้นก็ไม่มีคนดูอีกเลย ดูเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือ รีวิวแปรงสีฟัน แต่รีวิวแปรงลิ้น แต่ดันไปรีวิวการรีวิวผิด ตลกมากเลยอันนี้ ยอดวิวก็เยอะเหมือนกัน โอเค แล้วพิมจะทำคลิปดีๆ ต่อไปนะคะ หรือไม่งั้นคลิปตลกก็ได้ อย่าถือสากันนะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ